สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครรักคุณมากอยากพิชิตใจคุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ใครรักคุณมากอยากพิชิตใจคุณ เขาเป็นใคร เรามาดูสถานการณ์ชีวิตเขาตอนนี้เขาเป็นอย่างไร หนุมานกล้าลุยกล้าเสี่ยงบุกเบิกก้าวไปข้างหน้า พระแม่ปราวตี พระขันธกุมาร ดูชีวิตเขาตอนนี้ เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาอบอุ่นอ่อนโยน ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุขนะคะเนี่ย อบอุ่น เหมือนมีความเป็นพ่อเป็นแม่อบอุ่น เขาชอบความท้าทาย กล้าลุย กล้าเสี่ยง หรือลุยไปข้าง ก้าวไปข้างหน้า เปลี่ยนแปลง เขามากด้วยความรู้ความสามารถ มีทักษะความรู้ความสามารถ ถึงมีอุปสรรคปัญหาใช้ความรู้ความสามารถของเขาสามารถก้าวผ่านอุปสรรค แล้วความสำเร็จของเขารออยู่ เก่ง ถึงแม้เขาจะเป็นเด็ก หรือเขาก็เก่งกว่าอายุมากด้วยประสบการณ์ชีวิตสามารถเผชิญกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตที่มากมายหลายด้านได้ และเขามีความสุขความอบอุ่น มีความสุขการประสบผลสำเร็จ มีคนช่วยเหลือ ให้เขาชีวิตเขาก็มีความสุข สงบ สถานการณ์ชีวิตเขาคนที่รักคุณมากอยากพิชิตใจคุณ เรามาดูความรักเขาเป็นอย่างไรตอนนี้ ความรัก เอาชนะใจคนรัก เทพธิดาพระจันทร์ เทพพระบุตรยุติธรรม ความรักของเขาตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขไว้สูงและสมบูรณ์แบบได้ดีทั้งได้ดั่งใจที่เขาปรารถนา เขาต้องการปรารถนา ไม่ค่อยมีเหตุผลในเรื่องความรัก รักอยากอยู่ใกล้ชิดคนรัก อยู่ อยู่ห่างอยู่ไกลก็หึงหวง ไร้เหตุผล เขา ถ้าเขารักใครชอบใคร เขาจะเหมือนเอาใจใส่ ทำความอดทนโอนอ่อนผ่อนตาม เอาใจใส่คนที่เขารักนะคะ เขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ แล้วเขามีกฎเกณฑ์เงื่อนไขไว้สูง ความรัก ใครรักคุณมากอยากพิชิตใจคุณ พระอรุณเทพบุตร เทพบุตรยุติธรรม พระลักษมี เขารักคุณมากอะ เขาว่าคุณสวยคุณหล่อ มีเสน่ห์ดึงดูด ผู้คนอยากอยู่ใกล้ชิดรักเนี่ยค่ะ กามเทพ เอาชนะใจคุณ อยากพิชิตใจคุณ พระศิวะ แต่ยังไม่ได้ดังที่เขาต้องการ แต่เขาก็เหมือน เขาจะเหมือนช่วยส่งเสริมสนับสนุนในชีวิตคุณให้คุณประสบผลสำเร็จนำสิ่งดีๆมาให้คุณ เขารักคุณมาก แล้วเขาอยู่ไกลอยู่ห่างจากคุณ แล้วเขาเป็นคนที่ชอบเดินทาง พละกำลังก้าวไปข้างหน้า คนไม่หยุดนิ่ง ความยุติธรรม แล้วเขาก็ว่าคุณเป็นคนยุติธรรม เที่ยงตรงเป็นธรรม เป็นคนที่มีความหรือชอบช่วยเหลือ เป็นที่พึ่งคนอื่นได้ รู้จักการประนีประนอมไกล่เกลี่ยในทุกสถานการณ์ มีความอดทนต่อแรงเสียดทานปัญหายุ่งยากต่างๆนานาได้ รักความยุติธรรมไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบ ชอบความถูกต้อง และบางครั้งเขาก็ว่าคุณเป็นคนที่เหมือนผันผวนทางอารมณ์ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ชอบเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าเรียนรู้เพิ่มเติมอะ ความรู้ ดูมีเสน่ห์อยากอยู่ใกล้ชิดนะ รักกามเทพ เขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ เขาอยู่ไกลอยู่ห่าง และเขาเป็นคนที่ชอบเดินทาง คนขยัน ไม่ชอบอยู่นิ่งเฉย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใครรักคุณมากอยากพิชิตใจคุณ ไพ่ออเลินค่ะ อออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ รอ รอสาย เขารอ คุณรอเขาหรือเขารอการรอคอยนะคะ นับเวลารอคอยที่จะได้พบได้เจอ รอเวลา นับเวลารอ เขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ มีกันในวันที่ลำบาก คุณเป็นกำลังใจให้เขา อิ่มที่อบอุ่น อยู่ใกล้กันแล้วมีความสุข อืม คุณกับเขามันเคยรู้จักกัน เคยช่วยเหลือเขา มีกันในวันที่ลำบาก คุณช่วยเหลือเขา เขาช่วยเหลือคุณอยู่ใกล้กัน มีความสุขความอบอุ่น ยังรอกันอยู่ เขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ ปกป้องคุ้มครองคุณนะคะ การปกป้องปก ตอนนี้ยังรักไม่ได้ ไม่เป็นดังที่คิดที่ต้องการ เพราะแบบนี้ก็รักไม่ได้ นี่ก็ต้องรอ รออยู่ รอคอย รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม ยังรอ รอเหตุการณ์สถานการณ์หลายๆอย่างอยู่นะคะ ไปคนละทาง ทุกอย่างยังนิ่ง แล้วก็รอ ยังนิ่งอยู่นะคะ มนต์ดำ ยังมีอุปสรรคปัญหาขัดขวาง แต่ก็มีกันในวันที่ลำบาก เคยช่วยเหลือกัน ถ้าเขามีคุณเป็นกำลังใจ เขาจะทำทุกวิถีทาง ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็จะเอาด้วยมนต์ ไม่ได้ด้วยมนต์ก็จะว่าด้วยคาถา ที่จะเอาชนะใจคุณ เขาอยากพิชิตใจคุณ หลงเสน่ห์คุณมาก หลงอยู่ใกล้คุณมีความสุข หลงเสน่ห์ ลุ่มหลงหลงไหล แต่พันธนาการด้วยปัญหา แกล้ง ชีวิตเหมือนถูกแกล้ง หรือเขาชอบแกล้งชอบอำคุณ หรือคุณชอบแกล้งเขาเนี่ยค่ะ ชอบแกล้ง แต่เขาอยากปกป้องคุ้มครองคุณ คุณอยู่ในใจเขานะคะ อันนี้ก็อยู่ในใจ ความสุขอยู่ข้างใน เขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็ยิ้มมีความสุข แต่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ รักไม่ได้ ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ที่เขารักคุณมาก แล้วเขาก็อยากพิชิตใจคุณตอนนี้ แล้วเขาก็อยากพิชิตใจคุณ เพราะยังทำอะไรไม่ได้ เพราะคู่กันกับไพ่ รักไม่ได้ ได้แต่มีความสุขอยู่ในใจ คิดแต่เขาจะเอาชนะใจคุณ เพราะเขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ ถึงพิชิตใจไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เขาก็จะเอาชนะใจคุณ เพราะตอนนี้ยังนิ่ง แล้วก็รอ ยังรอคอย เริ่มต้นใหม่ ดูคนที่รักรักเลิกเลิกไปคนละทางแล้ว แล้วเขาก็รักคุณมาก อยากเอาชนะใจคุณ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมก็ยังอยู่ในความเศร้า ปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้เพื่อหาทางออก แลกพบศพหน้ารอที่จะมีความสุขนะคะ อยู่ด้วยกันมีความสุข ต้องฝ่าฟันอุปสรรค ฟันฝ่า ขวากหนามมากมาย แต่คุณก็อยู่ในใจเขา ก็นิ่ง รู้แต่ไม่พูด ตามส่องตามมองชีวิตคุณอยู่ จี พี เอส ติดตาม คุณเป็นอย่างไรทำอะไรอยู่ เขาอยากรู้ส่องมอง แล้วเขาก็รักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ ติดตามชีวิตคุณ ใคร รักคุณมากอยากพิชิตใจคุณ แล้วเขาเป็นใครคะ ใครรักคุณมากอยากพิชิตใจคุณ ตัดใจไม่ได้ เขารักคุณ ใจอ่อน พร้อมให้อภัยคุณ รักคุณ ห่างไกล คุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่าง แล้วเขากลัว กลัวความผิดหวัง กลัวเสียใจ กลัวคุณไม่รัก เป็นบาป แล้วเขาทุกข์วิตกกังวล เพราะตัวเขาเองเคยทำไม่ดี เคยทำบาป เป็นบาป เขาก็เลยรักคุณมากค่ะ ทำให้เขา เหมือนเขาเคยทำให้คนอื่นรักเขา ทุกข์วิตกกังวล เพราะเขา เขาก็เลยเหมือนเป็นบาป เขาต้องมาเจอแบบนี้ แล้วเขาพบเขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ เป็นเหมือนที่เขาเคยทำให้คนอื่นเจ็บเป็น พัง แต่ก็ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ แต่เขารักคุณมากนะคะ แต่หัวใจเขาพัง เขารักคุณ แล้วเหมือนคุณไม่รักเขา ห่างไกลใจจาง เขาว่าคุณไม่รักเขา อยากให้สนใจด้วยนะคะ อยากให้สนใจมองเขาด้วย เขาตัดใจจากคุณไม่ได้ เขารักคุณมาก ถ้าไม่ให้ ไม่ให้เขารักคุณ เขาทำไม่ได้นะคะ อยากให้คุณสนใจ เขาพัง แล้วเป็นเพราะบาปที่เขาเคยทำไว้ หรือทำกับคุณไว้เนี่ยค่ะ แล้วเขากำลังพบกับบาปที่ทำเป็นบาป เขาเลยมาเจอความทุกข์ความรักมาก สวมหน้ากาก ยังไม่เข้าใจกัน คุณไม่เข้าใจเขา เขาไม่เข้าใจคุณ ยังมีอุปสรรคปัญหา แต่เขาก็รักคุณนะคะ ใจอ่อนใจละลาย หัวใจว่างเปล่า เขาไม่รักใคร รักใครไม่ได้ เขารักคุณ แล้วในใจเขาก็มีแต่คุณ โลกนี้มีแค่เรา ต้องการให้โลกนี้มีแค่คุณกับเขา เขาจะมีความสุข แล้วเขาก็พบกับความทุกข์ เขาว่าเป็นเพราะตัวเขาเองเคยทำบาปไว้ เขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณสับสน เขาสับสนมาก เขากลัวคุณไม่รัก คุณรักเขาไหม คุณไม่รักเขานะคะ ต้องการให้คุณสนใจเขา มองเขาด้วย รักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ แต่เขาก็จะพิชิตใจคุณให้ได้ ให้คุณมารักเขา คุณเป็นของขวัญ ของขวัญที่มีค่าที่ดี ของขวัญในชีวิตเขานะคะ เขารักคุณมาก อยากพิชิตใจคุณ เขาจะพิชิตใจคุณให้ได้นะคะ เขาตัดใจจากคุณไม่ได้ แล้วเขาก็ยังสับสน มีแต่คำถามจะทำอย่างไรต่อไป เพราะว่าคุณไม่รักเขา พัง การพัง หรือเขาเคยทำให้คุณเจ็บนะคะ เขาว่าคุณไม่รักเขาไม่ให้อภัยเขา เขารักคุณมากอยากพิชิตใจคุณ